สวัสดีค่ะ วันนี้กินง่ายอยู่ง่ายจะมาทำแกงปลาดุกใบยอนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกด้วยการเอาใบยอไปลวกกับน้ำก่อนนะคะ อันนี้ไม่ต้องลวกนานนะคะ แค่แป๊บเดียวก็ขึ้นได้เลยค่ะ การที่เราเอาใบยอมาลวกก่อนนะคะ จะช่วยลดการขมของใบยอลงได้นะคะ หรือว่าถ้าใครชอบรสขมของใบยอก็สามารถเอาไปทำได้เลยค่ะ ไม่ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาพริกแกงมาผัดกันนะคะ ค่ะ การที่เราเอาพริกแกงมาผัดก่อนนะคะ จะทำให้แกงของเรามีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็สีสันสวยงามนะคะ เมื่อเราผัดพริกแกงได้ที่แล้ว เราก็จะเติมกะทิลงไปค่ะ เราค่อยๆเติมกะทิลงไปนะคะ ยังไม่เติมทีเดียวนะคะ เราก็ผัดไปก่อนค่ะ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าพริกแกงของเราสีสันเริ่มสวยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมกะทิลงไปอีกค่ะ ค่ะ เมื่อกะทิเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ เกลือ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเปิดเตาทิ้งไว้นะคะ จนกว่าปลาจะสุกค่ะ ค่ะ เมื่อปลาสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ใบยอกันเลยค่ะ ง่ายๆแค่นี้เราก็ได้ปลาดุกแกงใบยอเรียบร้อยแล้วนะคะ